สวัสดีครับนี่มาเปิดพัสดุมีหนึ่งกล่องนะครับส่งเป็นแฟลชนะครับมาจากจังหวัดน่านนะเดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะว่าข้างในเป็นพระอะไรเราจะได้เช่าไหมนะครับ ครับผมก็เหรียญที่ส่งมาจากจังหวัดน่านเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญครูบาอินโตนะครับจังหวัดพะเยานะ อ่า แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังเป็นอำเภอพะเยาจังหวัดเชียงรายอยู่นะครับจะมีโค้ดตอกทางซ้ายมือเรานะ นะครับแยกบล็อกก็จะมีสองบล็อกนะครับ ตรงสอสลานะครับแบบนี้จะไม่ใช่สอตัดนะนิยมจะเป็นสอตัดนะครับสอตัดก็คือ ตัวปลายหางสอสลาเนี่ยจะตัดขึ้นไปถึงหันไม้ไม้หางกาดนะครับ จะผ่ากลางไม้หางกาดขึ้นไปเลยนะหางเนี่ยมันจะไม่งอลงมานะมันจะตั้งขึ้นไปนะครับนั่นนิยมนะ ก็มีแยกนิดหน่อยนะครับก็เป็นเหรียญแท้ดูง่ายๆนะแบบนี้ อ่าจะมีสนิมเขียวนิดนึงนะครับ นะครับ นะครับแบบนี้ก็ราคานะครับถ้าสวยๆลมดำเต็มๆนะก็จะอยู่ สองพัน กว่านะครับก็อยู่สภาพ สองพัน บวกลบนะนะครับเหรียญทองแดงนะรุ่นนี้ก็จะมีเนื้อเงินด้วยนะครับแล้วก็มีเนื้อไม่แน่ใจว่ามีทองคำหรือเปล่าก็จะมีเนื้อเงินนะเท่าที่เห็นนะครับใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะส่งรูปมาดูได้นะครับสวยๆก็ สองพัน นะ สองพัน บวกลบแล้วกันนะครับให้ราคาไป สองพัน บวกลบแล้วแต่สภาพนะนี่ก็เช่ามาพันกว่าบาทนะครับนะนะครับแบบนี้ก็ปล่อยน่าจะไม่ข้าม สองพัน หรือใกล้เคียงนะแบบนี้นะครับ นะนะครับก็เช่าราคาชัดเจนนะครับแจ้งลูกค้าตลอดนะครับ นะครับใครมีพระอยากปล่อยส่งรูปมาได้นะครับตามไลน์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับขอบคุณครับ